รอเข้าเองนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า <laughs> มาครับไอ้3ตัวดูเว้ยเอาดี กูหน้าต้องมา เว้ยเวอร์ไปเพื่อน เวอร์ไปเพื่อนสวยดี เบมสวย เอาแล้วนะครับผมกำไรชิวๆผมบอกเลย โคตรสุดโคตรโหดอะ แต่ free game ไม่ค่อยเห็นมา <laughs> ฟรีเกมไม่ค่อยเห็นมาเลย หวานเจี๊ยบเลยไหมล่ะคนดู 1,110 บาทนะฮะมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับกำไรนะ แล้วยังไง scatter จังหวะนี้เนี่ยครับผมแตกปุ๊บเข้าเลยหรือเปล่านะครับผมสำหรับ free game นะฮะ เป็นการแตกแบบว่าต่อเนื่องเฮ้ยยังไงก็ดูเว้ย
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมบักหยองพาปั่นนะฮะ วันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ของ PG นะครับผมวันนี้ก็ มาแก้มือนะครับผมหลังจากที่วันนั้นเล่นไปแล้วไม่ได้กำไรนะครับผมก็ วันนี้ทุน50 บาทนะฮะนาทีวัดใจเลยนะครับผมมาดูบอกเลยว่า รอดหรือเปล่านะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับผมมาดูจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อนะครับผม มา ลุยเลยแล้วกันไม่พูดเยอะนะครับผม let's go นะครับผมมาดูมา bet 3 บาทนะครับต้องเล่น bet น้อยๆก่อนแล้วกันนะฮะได้กำไรค่อยแบบว่าเพิ่ม bet เอานะครับผมว่าทุน ตอนนี้แบบว่าน้อยมาก เจมาสวยอุ้ยหลังกระดานไปดิคุณดู scatter 2ตัวแล้วนะ เคด้วยนะฮะคุณดูแล้ววาย1ตัว ยังไง scatter ตัวที่3ครับผม แล้วยังไงวันหมดนะฮะ1ช่องเฟี้ยวได้โอ้โห ยังไหลอยู่10ต้องมาแล้ว10มาเนี่ยโคตรสวยเลยโอ้ยคนดูเวอร์ไป576 บาทอะ เว้ย มาว่าวันนี้ ของแท้ว่ะ โอ้โห โคตรสวย ไหลสวยเลย combo เป็นน้ำอ่ะผมบอกเลย633 บาทนะครับผมรางวัล super mega นะฮะ อุ้ยได้รอบเดียวคือเงียบเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ กำไรมีแล้วนะครับผมจัด bet 10ไปเลยแล้วกันนะครับผมเกมนี้ก็สามารถซื้อ free game ได้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมแต่ก็ วันนี้ไม่ซื้อนะครับผม รอเข้าเองนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า <laughs> มาครับไอ้3ตัวดูเว้ยเอาดี กูหน้าต้องมา เว้ยเวอร์ไปเพื่อน เวอร์ไปเพื่อนสวยดี เบมสวย เอาแล้วนะครับผมกำไรชิวๆ ผมบอกเลย โคตรสุดโคตรโหดอะ แต่ free game ไม่ค่อยเห็นมา <laughs> free game ไม่ค่อยเห็นมาเลย หวานเจี๊ยบเลยไหมล่ะคนดู 1,110 บาทนะฮะมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับกำไรนะ แล้วยังไง scatter จังหวะนี้เนี่ยครับผมแตกปุ๊บเข้าเลยหรือเปล่านะครับผมสำหรับ free game นะฮะ เป็นการแตกแบบว่าต่อเนื่องเฮ้ยยังไงก็ดูเว้ย เรียบร้อยนะครับผมมนูมา15ฟรีของเรานะครับผมไม่รู้ว่าจะจ่ายเท่าไหร่นะ <laughs> ลุ้นเอาข้างหน้านะครับผม แต่ถ้า free game ไม่จ่ายนี่คือแบบกำจัดเลยนะครับผม แต่วันนี้ได้สัก1,000 กว่าบาทนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ทุนแค่50 บาทได้1,000 กว่าบาทนี่ก็ถือว่าเยอะนะฮะ โอกาสน้อยมากที่แบบว่าทุนน้อยอ่ะจะแตกนะ เคด้วย4ตัวครับผม28 บาทเอง free game เพิ่งบวกมาแค่28 บาทอะก็ดูโอ้โหสภาพเลยครับผม จะเค็มไปไหนก่อน <laughs> เจมานะครับผมสวยเพื่อนสวย วาย1ตัวครับผม ไหลยาวกันไปนะครับผมเพิ่มมาอีกตัวแล้วนะฮะ จัดไปชุดใหญ่นะครับผม720 บาทได้อยู่ ได้อยู่นะครับผมมาดู มาดิ759 บาทนะครับผมแต่ว่านะฮะช่วงนี้ PG แบบว่าเอาเกมใหม่มาแบบว่าต่อเนื่องกันมากเลย แป๊บเดียวอ่ะเข้าแล้วคนดู ยังไม่ถึงเดือนหรือเปล่า เกมใหม่เข้าแล้วอ่ะคนดู เวอร์วะ ของจริงเลยนะค่ายนี้ สวย 1,080 บาทเน้นๆ โอเคนะครับผมเหลืออีก4หมุนสุดท้ายนะครับผมดูมาลุ้นว่าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็บวกไปแล้ว 3,750 บาทนะครับผมไม่รวมทุนนะฮะถ้ารวมทุนก็อยู่ที่ 3,800 โบบากันไปนะครับผมท่านผู้ชม20 บาทนะครับผมเคด้วย3ตัวโบะสวย โบะหมด สุดท้ายและท้ายสุดขออีกสัก200ไป แม่จบก่อนนะครับผมก็โอเคนะครับผมสำหรับฟรีเกม bet 10 บาทนะฮะก็ได้มาทั้งหมดนะครับผม 2,000 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็แก้มือได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.